พี่ม่วงมีรถขับไหม
ไอ้ตีไป
ไว้เลยเหรอ
โอ้ตี
มันอยู่ในรถป่ะ
มันจะรีแล้วครับมันจะรีแล้วครับลุง
ขับรถมาจอดอะแบบขับรถมาแล้วเลี้ยวจอดรอ
เก็บลงเก็บรถกันเลย
เฮ้ยมึงเบิกรถตรงนี้ไม่ได้นะไอ้เฮียมึงไป
กลับบอนเฮดอะต้องกลับ
กลับรถกลับ
ไปไป
รีบไปรีบไปฝากไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาเอา
เอาเอาเอาส่งฝั่งไว้นี่
เหลือเขาบอกเขาเหลือสามเจ็ดครับ
ขึ้นมาใครไม่มีรถอะไรนะ
ไม่มีครับ
เขาบอก
ไกลไปเป้าสเตเดียมไกลไปเป้า
ทำไมอ่ะ
เอาเอา
ใกล้ๆดินี่ไงก็ไอ้ข้างๆอ่ะบาคาร่า
จะต่อยกันเล่นทำเฮียอะไรมึงอยู่ดีๆไม่เป็นหรือไงสัตว์ฮัลโหล
แจ็คกี้เลยครับพี่แจ็คกี้เลย
ไอ้ใจใครใจใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใส่ดิมึงใส่ไฟดิมึงใส่ไฟเดี๋ยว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 ขอละขอละ
ใช่ไงตัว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 รถแดงมันจะมันจะให้เลี้ยวกลับไปไง
ไอ้จู
มันจะจับมันจะขับอย่างเงี้ยแหละมันจะขับอย่างเงี้ยแหละ
ไม่แต่
แต่ถ้ามันลงรถแสดงว่ามันมาวางมันวางทำไมเนี่ยลุงมันได้ไม่เหรอ
ลุง
แต่มันมันมันขวางลายได้ใช่ไหมที่จะถาม
ใช่ใช่ขวางลายได้
นี้เราเราต้องออกลายซ้ายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ว่าไงครับเฉย
แต่ถ้าซ้ายมีสไปแท็บไม่ได้ เพราะว่าตัวมันหนัก
เราเราถามเลยทำไมนายพูดงั้นนะทำไมนายพูดงั้นนะ
ว่าอะไรครับ
เนี่ยเนี่ย
ทำไมนายพูดอย่างนั้นนะ
เออไม่เปรี้ยวยังอ่ะฮะ
เออแบบคนคุมกะลาหัวพวกมึงอยู่ไหนแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็พูดไม่ดีเหมือนครับ
ไม่แล้วเราจำเป็นต้องพูดมามาเกี่ยวกับบุคคลที่สามทำไมอ่ะฮะพูดสิทำไมเราเป็นคนแบบนี้พูดสิโอ้ไม่เคยไปสร้างอะไรให้นะ
เราไม่เคยมีปัญหากันเอ้ยเคยมีนี่
เคยมีแต่มันไม่ถึงเวลาไงแต่ไม่ใช่เรื่อง
ไม่รีบจังทำไมเราดูรีบจังอะ
แบบผมไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ด่าอะไรเลยครับ
อ้าว
ไม่แต่มันเป็นบุคคลที่สามไง
เออ
ใช่คืออันนี้มันเหมือนกล่าวหา
บอกพวก คุ้มหัวกะลา
ว่าเราเป็นแบบผู้คุมหัวกะลาทั้งที่ทั้งที่เราอ่ะไม่
ยังไม่ทำอะไรเลยกูแค่ยืนฟังกันเนี่ย
เต็มที่ก็คือแนะนำทั้งสองฝั่งให้มันจบสวยๆ
เราไม่รู้เราไม่รู้อะไรแล้วเราไม่เราไปตีโพยตีพายไปก่อนนะ
ตอนชักนมมาหาพวกผมอะพวกผมก็แนะนำปะ
อืม
หรือว่ามามาล้วงคองูเห่าหางกระดิ่งหรือเปล่า
คือมันมันพูดไม่ดีครับผมน่าจะอารมณ์ร้อนไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ควบคุมไม่ได้ใช่ไหม
แล้วจะมาแล้วแล้วมาแล้วมากันกี่คนน่ะ
สี่ที่เข้าสปอร์ตใช่ไหมครับ
หก
อ่า
สี่สี่ครับ
แล้วแล้วพวกในเมืองอ่ะแก๊งเราอ่ะ
แอล เค อ่ะกี่คน
น่าจะเป็นประชาชนอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ
ยังไม่มีอะไรกันเลยครับ
อะไรในฟาร์มไงเนี่ยเราก็ตีถ่วงเวลาไว้แล้วก็ฟาร์มนี่ไงไอ้พวกนั้นฟาร์มมีอาวุธ
บัตรประกันเยอะป่ะบัตรประกันเยอะป่ะ
เออลุงจะดักจุดเปล่าสกอตอะ
ไม่อ่ะยังปล่อยไปก่อนก็ได้
โอเค
เพราะไม่แน่
ไม่ไปเข้า
กูกูอาจจะถอนนะ
ทำไมไม่เข้านครบาลวะกำลังเดือดเลยอะอยากด่าคนด้วย
หมายถึงเราถอนให้เดมอนเฮตีกับสกอตเหรอ
มันมันแบบว่ามันมันห่างอ่ะมันเหมือนเราไปลุมเขาสองแก๊งลุมหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าทางนี้ก็น้อยไป
ใช่รอดูก่อนว่า เอส ซี เขาจะไปจับมือกับกับนครบาลป่ะถ้าเขาไปจับมือกับนครบาลเราก็สนุกไง
แต่ถ้าไม่ก็ผมว่าเราควรถอนละไม่งั้นผมว่าสกอตไม่มีทางไหวอยู่ละ
ใช่เราจะถอนเราจะถอนเราจะถอน
เฮ้ยมันเก่งไม่ใช่เหรอสกอตอ่ะมันเป็นแก๊งตัว
คนไม่
ตัวกลางไม่เหรอมันเป็นกลางจักรวาลเลยเหรอ
ไม่คน
เฮดอะแต่ว่าเฮดมันเยอะมึงดูดิ
คนพอๆกันเลยนะถ้ากับสกอตกับไดมอนด์เฮดอะ
ใช่
ที่ยืนหน้าบ้านอะไม่ได้เยอะ
แต่ แต่แต่มันเฮดไม่มีบ้านนะ
ก็กำลังจะมีไง
อาวุธ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้หรือเปล่า ไม่รู้พรุ่งนี้จะได้หรือเปล่าด้วยเพราะมันโดนผลักมันโดนมันโดนเหลี่ยมแน่นอนเหลี่ยมเอ็กแน่นอน
แต่ถ้าให้ผมรุมสองหนึ่งผมไม่เห็นด้วยอะผมผมไม่ขอเข้าร่วมสงครามนี้แล้วกันถ้าสองหนึ่งอะผมไม่ไม่มี feel อะไม่ได้อารมณ์อะ
feeling unlock
ต้องบิวก่อนนะแจ็ค
ใช่เหรอต้องบิวเหรอ
ต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์
มันก็ต้องคุยคุยให้เคลียร์ดิ
อันนี้ไปถึงเคลียร์อะไรลูก
เคลียร์กระเจียวไงสัส
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยเราต้องคุยเองแล้ว
ใช่ต้องคุยให้เคลียร์เพราะว่าก็ไม่เห็นด้วยว่าว่าที่สกอต
ไม่แต่ถ้าเพื่อน
คนไม่มีบ้านเหมือนกัน
ไม่ถ้าเพื่อนตีอยู่ มึงก็ต้องตีมึงจะสิทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะถอนไปคนเดียวได้เดี๋ยว
ก็ก็ก็ตีครับแต่ว่า
ไม่เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูคุยเอง
แต่ว่า ไม่ไม่ไม่อุ้มนะ
เอออย่างนั้นอะได้ ตีเอามันไม่ต้องอุ้ม
ไก่ปู
ไปออก
เจอกัน
ไม่ก็ตามนั้นแหละครับ ถ้าแบบมันมันยังห่างขนาดเนี้ย เพราะว่าดูตอนที่เราตีเนี่ยมันแทบไม่ล้มกันเลยนะ ทั้งรวมตัว Diamond Head ด้วย และรวมตัวผมด้วย คือที่ Diamond Head อ่ะมันดูแย่ เพราะว่าอาวุธมันยังไม่ได้ออกมา มันกลัว มันมัวแต่กลัวเว้ย มันกลัว แต่ถ้ามันเอาอาวุธออกมาทุกคนน่ะ แล้วมีบ้านผมว่าแม่งวัดได้นะ มันวัดได้อ่ะ ที่มันดูยำเละอย่างเงี้ยเพราะว่าอาวุธมันยังไม่ได้ออกมาเล่นกันทุกคนเลย